ครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมา ตะลอน ตามสายคลองสายห้วยนี่แหละครับผม ก็วันนี้เราก็ มากันครบตีมานะครับผมทั้งพี่แม็กพี่ต้อยแล้วก็พี่สมชายแล้วก็ พาน้องตูนมายิงปลาด้วยเดี๋ยววันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมแต่กลางวันนี้เราก็จะมาหาปลาแบบว่า ดักกัดแล้วก็ใส่เบ็ดปลาแล้วก็ ยิงปลาแล้วครับแล้วก็จะตามอาหารกินกันริมลำคลองนี่นะครับ พอตก กลางคืนนะผมก็จะ ส่องกบหรือว่าหลูกบนะครับพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกใส่หัวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เดินอยู่ริม ในห้วยริมในคลองครับดูบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม ก็ด้านนู้นก็จะเป็นสวนยางนะครับ แต่ว่าชาวบ้านก็ไม่เข้ามาตัด มันไกลครับผม ต้องเดินเข้ามาประมาณ 3-4 กิโลกว่าจะมาถึงสวนยางนะ คุณก็เลย ไปตามหาอื่นนะผมเพราะว่าสวนยางช่วงนี้ราคายางมันตกต่ำด้วย โอเคครับผม เดี๋ยว ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปนะครับผม ไปที่น้องตูนดีกว่าครับผมน้องตูนก็ยิงปลาเราไปชม ฝีมือมือปืนของเราดีกว่าครับผมว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับผมมายิงปลาครับผม แป๊ก
อุ้ยบัดเดินบน
อ้าวมาได้ไหมกันเนี่ย
ทำ นี่กูข้าวล้น โอ้ ซ้ำบิน
ปื้ม ติดหัวเลยเด้อ
ปลากลาง
ได้แล้ว
เร็วเลย ตอนนี้เรามาจุ่ม ลานตัวโดยเม็ดของเราวางเบ็ดปลาสังเงะนะครับ ผ่านเลย แต่เนื้อปลากลางครับท่านผู้ชมครับ
นั่นปลากลางจะเหลนพลครับ
นี่ครับผม ไอ้คนนี้คนผมได้ไปเกือบ2 โลครับ ปลาเจงเงะครับ นี่ครับเนื้อสดๆนะครับเนื้อปลากัง ก็ใส่เบ็ดนะครับ แล้วก็ใส่กับตายก้อนหินนะครับเพราะว่าก้อนหินก้อนไหนที่ ไอ้ปลาตัวนี้มันชอบอยู่นะครับมันก็พอ น้ำน่องหนึ่งครั้งนะครับเวลาน้ำลากมาปลาตัวนี้มันก็จะมาอยู่หลักครับแต่เมื่อเราได้ไปเดียว นี่ครับท่านผู้ชมครับอยู่นี่ครับ มันกับในนี้ครับในว่างหินนี่ครับ ไม่รู้มีตัวไหม
มันช่วงนี้เด็กตา
นี่ครับวันนี้เรามากินในกล้องในห้วย มาปลาครับตำกับข้าวกินกันในป่า มีทั้งมือปืนครับ มือปืนยิงปลานะครับ แล้วก็มือเบ็ดครับส่วนผมมือกลองครับ ส่วนด้านหลังนู้นยังอีกกล้องครับด้านหลังนู้นมือกัดครับ มือมองมือกัด นี่เลยครับผม โยนปลาใส่แห้งก่อนหรือว่าปลาทูน่าปลาตาย ขอกับการใส่เบ็ดนะครับเราไม่สามารถจะเอาเบ็ดเข้าไปได้ครับเราต้องใช้ไม้นะครับเอาเบ็ดโยนที่ปลายไม้แล้วก็ โยนเข้าไปในรูครับ เพื่อให้ปลามันมีโอกาส กินหายกว่านะครับ นี่ครับปลาตัวเราใส่ไปแล้วครับปลาตัวไม่เคยโยนกับรูนี้ครับ แต่ปลาตัวเคยได้ครับด้านบนนะครับ
ครับ
อยู่มันลงหลางแล้ว มันปรับลบไปตากว้าง
ครับนะไม่ใช่ปลาโลเดียวเหรอ
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเราใส่เบ็ดไปแล้วครับรูนี้ครับการันตีเลยครับตาน้ำน่องคือ จะมีทุกครั้งนะครับเวลามาเพราะว่ามันจะ มีก้อนหินแก่จุดนี้นะครับก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะก็มันก็เอฟไปแต่ก้อนหินนี้นะครับพี่น้อง มือปืนเราซิ่งนัดเลยครับยังไม่ได้ขึ้นไปยิงด้านบน ตัวนี้ต้องโยนปลาไหนก่อนครับ
อยู่นี่ช่วยได้น้องหนอนอยู่ดูไหมวะ
น้ำใจด้วยครับพี่น้องแต่ไม่รู้ว่ามีปลามั้งไหมดิ นี่ครับเดี๋ยวน้องตูนเราจะดำไว้นะครับไม่รู้ได้ยิงปลามั้งไหมนะครับแต่ผมเลยเลี้ยวหน้ามาไม้ตัว นี่ครับน้ำใสน้ำเวว ยิงมาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมาชมกันครับผมเป็นปลากองนะครับปลาอีกอง คือน้องตูนจ้างงานนะครับนี่ครับ มือปืนนะครับ
เอาตีลงเลย
นี่ครับผมปลาอีกอง ตัวเบาครับมันบาบาลังครับปลานี่เวลามันวิ่งครับลวดขึ้นโกกเลย ได้3ตัวครับตรงตูนเรายิงมาได้เป็นปลาดุก1ตัวแล้วก็ปลาลูกหมอม อยู่ไกลๆปลาปุ่งโต้งนะครับแต่เป็นปลาลูกหมอม ตัวนี้ปลาตัวเรา ต้นดูไม่ได้แล้วครับ กำลังจริงน้องตูนยิงแล้วครับปอตึงวางนี้ครับ ปอตึงตีอย่างปลาครับ มือปืนจริงปืนตันตีครับ
เรื่องไม้เดี๋ยว
อันนี้ครับผม อาวุธครับพวกวันนี้ปืนยิงปลา เปลี่ยนมือปืนแล้วครับตอนนี้ ปลานต้อยเราจะเป็นมือปืนยิงเนี่ยครับ พอเลยเดี๋ยวน้องตูนไม่ป้านปลานต้อยวะ ปลานต้อยยิงเหลาจังวะ
เดี๋ยวมันจะเก่งเฮ้ย
กลัววัดนะครับเดี๋ยวมาไม่ปลายเก่งครับ
นั่นนั่นนั่นไกลนั่นไกล
เดี๋ยวกูใส่อู้บนหลามาเนี่ยยอดหลามา
โอเคนะครับมันเป็นก้อนไม้ครับวังนี้ครับ
คนมากับเรือนะครับ
ใหญ่ก้อนไม้กับกี้นะครับไม่เอา สังเกตได้ว่าน้ำมันจะใช้หมานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับนัดดำลงไปลึกเลียวก็ยังเห็นด้วย ปกติวังนี้ปลาจะหมานะครับแต่วันนี้ไม่เห็นปลาเลย20 นาทีป้านไปกับท่านผู้ชมครับยังไม่ได้ปลาตัวที่ครับวังนี้ ได้ลูกกองด้วยครับ ยังแต่ปลาบุงครับตอดบุงบุงอยู่ครับ จุดนี้มันจะเป็นไม้ใหญ่ลมมาครับลมมาจากเหมือนเขา ปักลงมาในวังนี้มันจะทำให้จุดนี้มีหญ้ากับปลาได้มาลบอยู่ แต่ยังไม่เห็นปลาที่ครับ โดดแล้วครับ ไม่ได้ยิงมา เวลาป้านไป ยังไม่มีอะไรลงในตุ้งปลาครับพี่น้องอย่างได้สิตัวเหมือนเดิมนะจนเปิดมาตัวนึงกันเดียว นี่ครับจนใจ ว่าเดี๋ยวก็เหยียบกับปลากระตุ้ง ตอนนี้ยิงเพิ่มลาตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าได้ตีไหม
จับกาดหลายอยู่เลย
ได้มาแล้วครับท่านผู้ชมกับปลากดนะครับ ยิงจับปิดนะครับแต่กาจับตุกไม่ได้กันแน่กับตุกเลยนะครับแต่จับปิด
ไอ้เหี้ยดู
นี่ครับ ตัวงามเลยครับ ปลากดเรื่องนะครับ ปลานตัวอินน้องตูนยิงไม่ได้พ้นปลานตัว ลงจัดการเองเลยครับ ตอนนี้ได้กดเปิดมาตัวงลาวครับ ใส่ปวดด้วยผมงามไม่ตึงกับเติบตัวนี้ กินบันโรครับ ใส่กล่องใส่ไว้ครับ วันนี้ครับกลางวันเราก็ยิงปลา เดี๋ยวพอตกเย็นตกกำลงมาเราก็ลูกครับ อุ้งก้าวก่อนแต่ว่าครับ ตอนนี้กำลังลิงอยู่แล้วครับไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรครับ ผมดูเดียวยิงแล้วครับ ติดครับไม่รู้ได้ไหมครับแต่ว่า
ปลากระสูบ
ปลากระส่งนะครับ
ปลากระสูบ
ก็ปลากระสูบนะครับ <laughs> เรือปลาโจดนะครับ ตัวงามลาวครับโอ้จะจริงจริงปลาตัวเลยเม็ดเดียวครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวพวกแกก็ยิงเยอะเยอะ
จัดไปจ้ามตัวแล้วครับวังนี้ครับพรานต้อยครับ
ตัวยิงกัน
ตอนนี้ด้านหลังก็กำลัง จ่ายกัดยิกลูกปลาอยู่นะครับยังไม่ขึ้นมาที่ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะได้ผลไหนครับเวลาเขาขึ้นมาตัวเดียวเดี๋ยวผมมาดูครับ ตัวนี้เราก็จมพ่นงานวิ่มือปืนยิงปลาไปก่อนครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่เราก็ได้ปลามาแล้วครับก็ไม่ตื้อว่าหมานะครับผลนี้แต่ก็ โผได้ต่ำกับเก้าแล้วครับมือนี้ครับ ได้เป็นปลา กระสูบนะครับปลากระสูบจ้องตัว ปลากระสูบ3ตัวครับแล้วก็ปลาพวงต้องครับนี่ครับปลาที่กินด้วยครับเพื่อน1ตัวแล้วก็ปลากระส่ง กับปลาหย่อนใจ2ตัว ครับปลาดุก1ตัวแล้วก็ปลากด2ตัวกับปลากดเรื่องนะครับ นี่ครับรวมทั้งลูกมอมทั้งลูกอีกองด้วย ตัวสวยๆต่างนั้นนะครับ มากัน5คนนะครับวันนี้ ตอนนี้ผมกาว่ายีใส่เวทเลยกล้องน้ำตาแต่นี่กับเตี้ยวที่มันเป็นโกนินนี่เพื่อว่าวัดดวง เพื่อกองกลองได้ตุ้นักตัวหรือว่าปลาสาหินะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวก็ขอแควนก่อนนะครับเพื่อที่จะอุ้งก้าวแล้วก็ ทำอาหารนะครับทำเก่งทำเลยโอเคครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังทำปลาครับดูครับ ปลาที่ยิงได้เมื่อตะกี้ครับ นี่ครับน้องตูนกับปลาตัวเราได้ยิงมาก็ตอนนี้กำลังทำปลาอยู่ครับ ยังเลือดท้องตัวอ่ะ นี่ทำไส้หม้อไอ้ลึงนะครับ
มวยเลย
โอ้เจ้า
มอยลืม
แต่ก็นี่เป็นหลกปลานะครับที่ แม็กซุกี้กับปลาป้อมพุงของลุยได้มานะครับ ตอนนี้ก็กำลังประชุมเพลิงก่อไฟนะครับเพื่อที่จะอุ้งข้าวตามอาหาร แต่ว่า จ้านกับเครื่องเกงอยู่ข้างหลังเลยครับอยู่ไอ้คนเก็บเอาไว้อยู่ เพื่อนเรามาซึ่งเดียวไม่รู้ตัวไหนได้กินดิ นี่เป็นลูกปลาซิวกับลูกปลาโค้งนะครับ ตีติดกัด ตีอีกกันนะครับ ส่วนหยวกเราก็ควันมา เสริมนิดนึงครับเพราะว่าปลามันตีเกงมันไม่มากก็เลยต้องต่อหยวกนะครับ ตัวมากัน5 คน
บ้าน ยว
เดี๋ยวกินกันไม่พอ นี่พวกตัวต้อยครับกำลังก่อไฟ
ขอคุย
กำลังยุ่งก้าว
ขอคุยแล้วขอคุย
ต้มใจเรามาแล้วอยู่เดินกวางๆอยู่ดูซื้อมาแล้วจ้างกับเครื่องแกงอยู่หนู แต่โบมาคนนี่กล่าวกันเลย ตอนนี้ก็18 นาฬิกาหรือว่า6 โมงเย็นแล้วครับผมตั้งหม้อหุงข้าวแล้ว
เลยกัดกันเลย เฮ้ยแล้วเราคุยกันไปเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่น้อง
ฮะ เรามึงเขียนโก้แล้วก็ว่ากลางว่าพุ่งกัน
เจอวัวเลยป้าพุ่งเลย
ป้ากลางอะที่ว่าบีดเอาไปเลยเกี้ยงบีดเกี้ยมาเลย
มือดำปลาครับพี่น้อง
มันนั่นนี่ จะกู้กันเลยมันในการไอ้นู่น
ปลาประมาณเกือบ 2 กิโลครับท่านผู้ชม
เขียนต้องคือเขียน ก็เขียนตัวมาก่อน
ฝั่งโน้นก็หุงข้าวย่างปลาไปครับ นานๆทีจะได้เข้ามาครับพี่น้อง
เจ้าหรองาน
โอเคครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เวลาป้านไป1 ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย ก้าวเราก็ซุกแล้วครับตุ้งเติบกับน้องดูครับ ตรงนี้เตานั้นอาคุณผมว่าน้ำไม่เดือ แต่ก็เก่งครับ
ไม่โอ้
เก่งปลากดปลาดุกแล้วก็ปลากระซุ่มปลากระซุ่มตอดยวกครับพี่น้อง ที่การเอาบนกับพวกกันวันนี้เหมือนที่การทำนี่ ดีกับ ปลาโป้เกลือกันยังครับ โอ้จัดจีนครับจัดจีน
ตีหนูไหมครับ
อย่างไรกันตาหนู โอ้ยเด็ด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  ปั้นจริงไอ้ยะเก่งนี่จัดจีนจัดจีน เนี่ยครับยอมยึดยางครับคุณครับ เพื่อมากินข้าวในป่าครับ
ไม่ได้แดกเนาะ
โอ้เราไปตัดเลย นี่ปลากันอย่างเลือกครับนี่ใส่เกลือเลยครับ โอ้นี่ต้มมั้ย
เออปีไดโมเดีย
โอ้นี่ยังมีอีกมีนู่นครับ
ปีไดโมเดียเนาะ
อันนี้ต้มส้มนะครับ จีเจโมนี่เลยที่ยังน้ำมั้ย
นั่น
จัดไฟ โมก้าวใช่ไหมนี่
เออ
โอเคเต้เดียวกัน ลงไปเดียวครับ นี่ก็อีกโมครับโมนี่จะต้มส้มนะครับช่วงไหนนี่ใส่เกลือนะครับปลาลบบาน ปลามันมาขึ้นเรื่อยเลย ปลาเดี๋ยวจะไม่เอาเลยครับแต่เอาแต่ที่กัดที่ดักไว้เดี๋ยวกบมันยังเอาเลย แต่รบเจโลกบลงลบไปครับ เรียบร้อยครับหัวครัวเรา ใส่ส้มแล้วครับ
นี่เหรอได้
โอ้ยไม่รู้ไปเหี่ยวล้างมือหรือไม่
แต่ง่ายมือจะล้างที่ตรงใกล้ตรงวุ้นเลยเจ๊
ไอ้ยะนะไม่พูดกินได้พี่เดี๋ยว
ต้องแย่ดู
ไอ้ยะ ไอ้ต้มมาเองไหม
ทำไหนด้วย
อ๋อ น่าสดน้ำได้เองจริง
เออว่าบุกบ้านกันเลย
นี่ครับมือแล้วครับดูครับพี่น้องครับผมก็ได้ส่งก๋วยใจเลยเหือส่งเกียง ถึงนู้นตันป้อมเราหนังอยู่หนูครับดูครับ โอ้ <laughs> หลายอ้อยตุ้งตืบแล้วครับนี่มาจ้มครับ เก็บอ้อยไม่เปิดเกียงครับ ดูครับเก็บแต่กลางวันน้องครับ อ้อยจุ๊บลูกอ้อยโลครับพี่น้อง หอยพะโล้หรือว่าหอยชุบนี่เองครับผมมันอยู่ ในป่าอินเดี๋ยวผมมาเก็บมาได้หนึ่งกันมาได้ของผมดิ
โนเซ็ตโนเซ็ต
นี่ครับผมมาเก็บมาได้กระเดียว ประมาณโลนึงครับ หนังว่างๆกายางปลากันต่างๆนะครับ นี่ครับผมได้ลูกโป่งลูกซิวเราก็มาหนังชี้หนังมกกัน
น้ำที่ช่วยแล้ว
คนที่ต้มมันนี่ทุกเราก็ย่างปลา เพื่อได้กินปลาย่างกันครับปลาย่างก็เกลือ
โอ้ต้มน้ำไม่ได้ตี
เนี่ยครับ ต้มครับถ้าใช้เวลาแน่ต้มน้ำไปเก่งกันเดียวเนาะ
ไม่ได้ที่ ไอ้แกงจะมาแบบตุ้งดิ
โอ้ ปล่อยต้านด้วยครับเลยครับตามป่ามู่มาย่างเบรกมาทักตัวมาย่างนี้โอ้ยเล่ผมว่า
ไม่บิดกวนให้ได้แล้ววะ ตุนมันไปเบียดไปแล้วไหมตุน
ผมกำลังจะทุกกับเก่งทุกเดียวข้าวก็ทุกเดียวรอต้มกับเดี๋ยวก็
ตุน มันไปเบียดไปแล้วไหม
ตบหน้าปลอมตากินข้าวกันครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ โอ้เม็ดไปเป็นตีเรียบร้อยครับนี่ครับเก่งไก่ต้ม ต้มหนึ่งก็เห็นเลยนี่ครับกำลังกวาดอยู่กับตัวตุ๊กตายครับ ยังปลั่นต้มนะครับ แต่ตัวยังไม่ยอมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
กินได้กินกับปลาดังก็มากินแล้วกันครับ กินข้าวกันเป็ดเดี๋ยวก็จะต้มน้ำร้อนครับกินกาแฟแล้วก็หนังรอไว้ได้สักแป๊บนึงครับแล้วก็ได้เดินทางโลกครบกันครับ
หลังเท้า
ไม่ใช่ว่าพอเรากินกาแฟเด็ดเดียวเพื่อนลูกกบขึ้นมาตึ้งเลยนะ
เป็นไปได้80%ครับ
โกรงนักเดียว นี่กับเจ้ามวกกับพี่น้องเอ้ย เจ้ามวกแต่งกบกับหรือว่าจอมหรือว่าบวกนี่เขาเหยียกัน อันนี้มันมีอยู่7ซี่ครับ ถ้าใจอาเต้จะดีว่ากับกบจะไม่ไก่ตาย7ซี่มันมีอยู่กับตายทุ่งครับแต่มันก็ ไม่ดีโดนอยู่มั้งอันนี้
ครับ ครับผม
จึกนี่แน่ โอเคครับผมเดี๋ยวกินกับเวนก่อนเดี๋ยวก็เดินทางโลกกันลาว ก็ถึงนี้จุดที่ผมอยู่นี่มันก็จะเป็น สายห้วยสายกรองสองสายนะครับ สายนี้มันจะเป็นสายใหญ่นะครับสายนี้ก็ สานตอยครับสนใจเรากับเยกันไปนะครับไปเก็บอ้อยคนหนึ่งก็แล้วก็ลูกกบคนหนึ่งครับไปเองเดียวสองคนครับ ส่วน สายนี้ครับผมสายนี้มันก็เป็นสายใหญ่ไปเป็นสายครับมันจะเป็นสายเล็กกว่าครับ เล็กกว่านิดนึงสายนี้ก็ พรานเม็กไปกับน้องทุนครับสองคนเหมือนกันครับ แต่ไปคนเดียวมันวิววิวครับ เกี่ยกันผมเลย อยู่ที่นี่คนเดียวครับตีเข้มครับเพราะว่าผมต้องกวาปีครับกวาได้กันครับผมก็เดี๋ยวเก็บอ้อยบริเวณนี้ต่อเดี๋ยว ยามกลางค่ำกลางคืนครับ ไส้นี่จะรู้สึกว่ามันจะไปรู ตี โคป่าป้านะครับ มันไปรูโคป่าป้าตีปัดลุงมันอยู่ตาจังเลยครับโคป่าป้ามันน่าจะอยู่ตาจังเลยพอมัน ส่งไปแล้วครับมันปกก้ามกวนมันจะลงน้ำราบลงน้ำราบก็มันจะลงตีตรงเตียวตีอยู่ปันจางตีบนเก้าปัตตาลุง ปัตตาลุงกับจังนะครับตีตัวตะเกียบ เนี่ยครับใจเนี่ยนะครับ นี่ครับบรรยากาศกลางคืนก็ เด็กกันเอาเองนะครับ คนเราถ้าไม่กลัวความมืดมันก็อยู่ได้ครับในกลางคืนครับแต่ถ้าคนที่กลัวความมืดอยู่คนเดียวผมว่ามันอยู่ยากนิด แต่ผม ความเคยชินนะครับเพราะว่าผมมาลูกครอบคนเดียวประจำนั่นก็คนเดียวผมก็ไม่ฟื้นครับอยู่คนเดียววันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ลงมาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวปันปลื้อเดี๋ยวถ้าลงมาปลอมหน้าปลอมตาเดี๋ยวผมจะอัปเดต ผู้นั้นทั้งหมดที่แยกๆกันไปนะว่าเคยได้มามั่งนะครับ อัปเดตผลงานนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็
ปั้นโคนนะ
เดินกลับมาแล้วครับ ถึงรถแล้วครับ นี่อ้อยครับผมโอ้โห กับปลาพวง ตองแล้วก็ นี่กบตีปลานตอยเราไม่ไปได้มาครับผม ปึ๊บ กบกรองครับผม แล้วก็มีปลากดติดเบ็ดหนึ่งตัวด้วยครับผมที่ใส่เบ็ดปลาไว้แต่ได้ปลากดนะครับ
ไปดูไปเลยอยู่นู่นกลางอยู่นู่นนู่นนู่น กลางก็ไหนนู่นอะไรมันตึ๊บนี่ไงรถเป็น
กบก็ตัวใหญ่ๆนะครับผมดูว่าผมกบอ้วยกบคลอง
เดี๋ยวบุกกูอยู่ไหนแล้ววะ
ประมาณ2 กิโล เห็นไหม โจรนะ โอเคผม เปิดศึกตามล่าปลาจนกัน ปลากระสงครับท่านผู้ชม
ยิงหลังเดี๋ยวเร็วบวก
มาดูกันว่าจะได้ไหม โอ้ห้ามนะยาววิ่งตะโกน
เล่นเนี่ยบอล
นาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับผมมาตามล่าปลากระสงกัน โอ้ นอนอยู่ดู มันนอนอยู่ในนี้ครับ ดำๆอยู่นี่ครับผมในกลางจอเห็นไหมครับผมที่ดำๆอยู่นั่น นี่นะครับผม นี่ที่ไฟผมนะ ดำอยู่ครับ เดี๋ยวปลานต้อยเราจะลงไปเป็นมือฉมังครับผมมือปืน
อืม
ปลากระทิงครับท่านผู้ชมครับผม อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ ตีนะ
เติบจริงจนเดิน
ตีมันไปเดียวไม่ตี
ดีใจตัวตั้นเลยเลยมึงอ่ะ
ไม่ใช่เปื้อยมันตี
ไม่พูดจักไปเดี๋ยว
ฮะ ไม่ตีไม่ตี
ไอ้ตู้น้องแล้วแบบ
เอาแล้ว
เติบจริงจนเจอตรงนี้ยังจำจริงจนตัวเติบไปนะอยู่นะ
แกครึ่งโลประมาณนะตู้ที่ครึ่งโล
อยู่นะผมตัวดอก
โอเคครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วครับ นี่ครับ ผู้งานพรานต้อยเราครับวันนี้ได้ ไม่ถึงป่าไม้ที่กาดไว้นะครับแต่ก็ไม่เสียเที่ยวครับ ก็ยังได้ ตัวไม่มากแต่ก็ได้ครับประมาณ2 โล ครับโอ้ยครับรวมๆแล้ว3 ตุ้งนะครับอันนี้มัน2 ตุ้ง ถ้ารวมทั้งหมดก็ประมาณ 6-7 กิโลครับโอ้ย ก็จะได้อยู่ อย่างนี้ก็ยังเลยครับผม ส่วนนี้ก็ยังปลดเลยครับผมปลา กัดนะครับ เป็นนกซิว ไทยซิว ที่ได้เก่งในต้องมาปลดกัดเนี่ยนะครับวันนี้ ทำไมปลากัดกันหน้าอด นี่ครับ เบาๆนุ่มๆก็ ยังเก่งเร่งครับเนี่ยครับ หยิกกัดครับวันนี้ ดักมันปลาไม่ติดก็ต้องหยิก โอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ผมก็จบไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไว้เราไปตามรอยไปไหนกันแล้วต้องติดตามชมนะครับ คลิปนี้กันลาแต่นี้ครับสวัสดีครับ
กูมาหน่อย